ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ดิฉันมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็เป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่3คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อ ไปทาน ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะ ไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้คือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้วนิภาบุญอ้อมค่ะอายุ45ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ดิฉันมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่า คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่3คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้วแล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อ ไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานค่ะมีสีม่วง สี ฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลวิตการ์ด ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลงจนครบ20วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะกินเซอร์นิตินผิดคุณหมอท่านถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะ ไปทำอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมาคุณหมอบอกนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้คือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้วในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้วรู้สึกว่า มีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ